ชีวิตคนเราต่างกันเพราะบุญกรรม หลักของชาวพุทธสิ่งแรกคือการเชื่อกรรม เชื่อในผลของกรรม แต่การเชื่อกรรม ในลักษณะของชาวพุทธ คือเชื่อด้วยปัญญา แต่กรรมนี้เป็นอจินไตย คือเราคิดและไม่สามารถที่จะหาที่สุด ต้นตอ หรือเบื้องสุดท้ายของกรรม เราไม่สามารถไปให้ถึงว่า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เราทำกรรมอะไรไว้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นอจินไตยสำหรับพวกเรา เมื่อมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดตรัสไว้ จึงทำให้เราเข้าใจ ในเรื่องกรรมอย่างถูกต้อง ดังตัวอย่างของพราหมณ์ผู้หนึ่งในสมัยพุทธกาล ซึ่งไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาแต่ดัน หันมาสนใจ พระพุทธศาสนา มีข้อสงสัยว่าทำไม คนเกิดมาจึงไม่เหมือนกัน และเมื่อไม่เหมือนกัน ทำไมบางคนอายุยืน บางคนอายุสั้น บางคนมีผิวพรรณผุดผ่อง บางคนผิวพรรณไม่ดี บางคนมีโรคน้อย บางคนมีโรคมาก บางคนมียศสูง บางคนไม่มียศ บางคนเกิดในตระกูลสูง บางคนเกิดในตระกูลต่ำ เหตุเพราะอะไร องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสตอบ เมื่อผู้ที่ได้ฟังแล้ว เอาไปประพฤติปฏิบัติ ก็ประสบความสำเร็จ คือมีชีวิตอยู่ในโลกอย่างมีสุข นี่คือประเด็นแรกที่ถาม แต่ก่อนที่จะถามต้องเข้าใจก่อนว่า ทำไมถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เหตุที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ก็เพราะมีศีลห้า จึงได้เกิดเป็นมนุษย์ ถ้าเราไม่อยากรักษาศีลห้าก็ไม่เป็นไร นั่นแสดงว่าเราไม่อยากเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าอยากเกิดเป็นมนุษย์ ต้องลงทุนคือมีศีลห้านี้ คือสิ่ง ที่จะทำให้เกิดเป็นมนุษย์ เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้วทำไมบางคนมีอายุยืน ทำไมบางคนจึงมีอายุสั้น คือบางคน ศีลห้ารับ แต่ในขณะที่รับ ก็รักษาแค่อยู่ต่อหน้าพระสงฆ์ หลังจากนั้นไม่นานศีลก็ขาด สรุปได้ว่า อานิสงส์แห่งช่วงสมาทานไปจนกว่าศีลขาด เป็นช่วงที่ได้อานิสงส์ จึงได้เกิดเป็นมนุษย์ แต่หลังจากนั้น เมื่อรับไปแล้วผิดศีลอยู่บ่อยๆรับแล้วรักษาได้ชั่วขณะหนึ่ง อานิสงส์รักษาได้แค่ชั่วขณะ ทำให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ แต่เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ทำให้เขามีอายุสั้น เหตุเพราะการทำปาณาติบาต ฉะนั้นเห็นเด็กอายุสั้น ก็ให้รู้ว่าในอดีตกาลเคยผิดศีลข้อที่หนึ่งอยู่เนืองๆ และที่ได้เกิดเป็นคนก็เพราะเหตุที่รักษาศีล ไม่ใส่ใจเรื่องศีล ไปคิดว่าปัจจุบันนี้อาศัยเงิน ปัญญา แพทย์ ด้วยวิทยาการสมัยใหม่ ก็น่าจะมีอายุยืน ค้นหาวิธีการ ที่จะทำให้มนุษย์มีอายุยืน ซึ่งอาจช่วยได้บ้าง แต่ถ้าจะให้วิทยาการสมัยใหม่ ทำให้คนมีอายุยืนทั้งหมดนั้น ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น คนที่จะมีอายุยืนจริงๆ สาเหตุหลักมาจากศีล ช่วงหลังจากนี้ มนุษย์จะมีอายุลดลงไปเรื่อยๆ ปัจจุบันอายุขัยของมนุษย์ เจ็ดสิบห้า ปี ใคร มีอายุยืน แสดงว่ารักษาศีลห้าดี แต่ไม่ถึง เจ็ดสิบห้า ปีแล้ว เสียชีวิตลง แสดงว่าศีลข้อที่หนึ่ง รักษาไว้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ การฆ่า ที่เป็นปาณาติบาตนี้ ที่เป็นบาปมากคือการฆ่ามนุษย์ ถามว่าการฆ่ามนุษย์นั้น ก็มีผลทำให้ต้องถูกฆ่าเช่นเดียวกัน สังคมปัจจุบันบางคน คิดแค่ว่า ฆ่าคนติดคุกไม่กี่ปี ถ้ายอมรับสารภาพ ก็ลดลงครึ่งหนึ่ง นั่นเป็นกรรมในทางกฎหมาย แต่ในทางธรรม หรือผลของกรรมจริงๆไม่หมด การฆ่ามนุษย์ของผลกรรม คือต้องถูกฆ่าเช่นเดียวกัน ทำอย่างไรจึงจะหลุดพ้นคือเลิกฆ่า รักษาศีลข้อที่หนึ่ง เจริญสมถะเจริญวิปัสสนา ถ้าบรรลุเป็นพระอริยบุคคล เร็วกรรมนี้ก็พ้น อีกประเด็นที่เราสับสน ในการเข้าใจคือมิจฉาชีพ ซึ่งในทางโลกที่เราเข้าใจ คืออาชีพที่ผิดกฎหมาย แต่ในทางพระพุทธศาสนานั้น มิได้หมายเฉพาะสิ่งที่ผิดกฎหมายอย่างเดียว เพราะถึงจะถูกกฎหมาย เช่นการค้าขายสุรา ค้าขายยาพิษ ค้าขายอาวุธ ค้าขายมนุษย์ ค้าขายสัตว์ ค้าขายสิ่งเหล่านี้ ถือว่าเป็นมิจฉาชีพในมุมมองของพระพุทธศาสนา แต่ในมุมมองของกฎหมาย ค้าขายสุราได้ ค้าขายยาพิษได้ ค้าขายอาวุธที่ถูกกฎหมาย ก็มีโดยทั่วไป ค้าขายได้ ค้าขายมนุษย์ตามหลักกฎหมายก็ผิด ค้าขายสัตว์อย่างเลี้ยงไก่ ทำประมง ทำปศุสัตว์ ทางกฎหมายก็ถือว่าถูกกฎหมาย แต่ในทางพุทธศาสนาก็ยังถือว่า เป็นมิจฉาชีพ เป็นการทำกรรมที่ยังส่งผล เราต้องมองสองมุม โดยมุมแรก มุมมองของกฎหมาย อีกมุมหนึ่ง มุมมองของกฎแห่งกรรม ถ้าเราเข้าใจสองมุมมองนี้แล้ว การทำกรรมของเราก็จะทำแต่กรรมที่ดีๆ ไม่ทำในสิ่งที่ทำให้เรานั้นได้รับทุกข์ในอบาย ศีลธรรมเป็นสิ่งที่ไม่บังคับใคร ใครจะรักษาประพฤติปฏิบัติก็ได้ ผลสำหรับคนนั้น ถามว่าโยมแกงไก่มาถวายพระ จะได้บุญหรือไม่ ฆ่าไก่ฆ่าปลา ทั้งๆที่พระให้ศีลข้อที่หนึ่งไว้ ได้บุญหรือไม่ หลายคนก็สงสัยทำปาณาติบาตมาทำบุญ ประเด็นอยู่ที่ว่าตอนฆ่าไก่ เป็นบาป ตอนมาทำบุญก็เป็นบุญ แต่บุญนี้ไม่บริสุทธิ์ ไม่บริสุทธิ์อย่างไร คือผลของบุญทำให้มีโภคทรัพย์ ทำให้ร่ำรวย แต่ผลของปาณาติบาตทำให้อายุสั้น เป็นบุญครึ่งหนึ่ง บาปครึ่งหนึ่ง ได้ทำบุญกับบาปไปพร้อมๆกัน เวลาในการส่งผลนั้น ขอยกตัวอย่าง ในสมัยพุทธกาล มีภิกษุรูปหนึ่ง ท่านทำบุญกับบาปมาพร้อมๆกัน ก่อนออกบวชเป็นพ่อค้าที่มีชื่อเสียง วันหนึ่งไปฟังธรรม แล้วออกบวชปฏิบัติธรรม และวันที่ท่านจะบรรลุธรรมข้างใน ธรรมจักษุเกิดขึ้น แต่ดวงตาข้างนอกบอดสนิทพร้อมกัน ตาข้างในคือตาปัญญา เกิดบรรลุเป็นพระโสดาบัน ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในวันนั้น แต่ตาข้างนอกคือจักษุก็บอดลง เหตุการณ์ลักษณะนี้ทำในเวลาเดียวกันด้วย ก็เพราะทำบุญและบาปมาพร้อมๆกัน หรือบางคนไปขโมยของมาทำบุญก็ได้ทั้งบุญและบาป ผิดศีลข้อที่สอง ผลบุญกับผลบาปคนละส่วนกัน แยกประเด็นจากกัน บาปก็ได้ บุญก็ได้ หรือบางคนไปซื้อสลากกินแบ่ง แล้วถูกรางวัล เมื่อไปรับรางวัล พอเดินข้ามถนน โดนรถชนขาหัก ถามว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะกรรม กุศลทำให้ได้ลาภลอย เพราะรักษาศีลข้อที่สาม หรือไม่ได้ตั้งใจทำบุญมาก่อน แต่ทำด้วยความเต็มอกเต็มใจ ก็ทำให้เกิดลาภลอยถูกรางวัล อกุศลที่ทำเสกกรรม ทำให้โดนรถชน หรือถูกโจรปล้น ประเด็นนี้ทำให้เราแยกบุญกับบาปได้ออก เหมือนน้ำกับน้ำมันที่อยู่ด้วยกันแต่ไม่เข้ากัน น้ำมันจะลอยอยู่เหนือน้ำ ไม่เข้ากันฉันใด บุญกับบาปก็ไม่เข้ากันฉันนั้น เรื่องกฎแห่งกรรม ถ้าเราแยกประเด็นออก เรามีปัญญาก็เลือกทำในสิ่งที่ดีๆ ก็จะได้ผลที่ดีๆ ในส่วนอื่นก็คือ บางคนเกิดมาแล้ว บางคนมีโรคน้อย บางคนอายุยืน ยังไม่พอ แถมยังไม่เคยป่วยเลย แต่บางคนป่วยอยู่ตลอดเวลา และป่วยแบบหาสาเหตุไม่เจอ คือป่วยออดๆแอดแอด พอไปอยู่โรงพยาบาล หมอก็หาสาเหตุที่ทำให้ป่วยไม่เจอ พอกลับไปบ้านก็ป่วยไม่ไหวทรมาน ไปโรงพยาบาลตรวจแล้วก็ไม่เจออีก ถามว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร ทำไมหมอหาสาเหตุที่ทำให้ป่วยไม่เจอ พอกลับไปบ้านก็ป่วยไม่ไหวทรมาน สาเหตุนั้นไม่ยากเลย เพราะกรรมปิดบังเอาไว้ ถ้าเบียดเบียนสัตว์ทรมานสัตว์อย่างการชนไก่ ก็จะทำให้เกิดมาเป็นคนมีโรคมาก ไม่ถึงกับตาย แต่เกิดมาแล้วเป็นโรคตลอดชีวิต โรคมีอยู่ด้วยกันสี่แบบคือ เกิดจากกรรม เกิดจากจิต เกิดจากอุด เกิดจากอาการ หมอรักษาได้ทั้งสิ้น แต่โรคที่เกิดจากกรรม ไม่มีหมอที่ไหนรักษาได้ รักษาไม่ได้เพราะผู้ป่วย ได้สร้างกรรมเอาไว้เอง จะรักษาได้ก็ด้วยการสร้างกรรมใหม่ กรรมที่ดี บางคนไปดูหมอแล้ว แนะนำให้ไปถวายสังฆทาน ทำให้ได้อานิสงส์แต่ได้บุญน้อย เพราะผู้ไปทำไม่ได้เชื่อในกรรม และผลของกรรมด้วยตัวเอง ไม่มีปัญญาว่าการถวายสังฆทาน จะถวายอย่างไร เพียงแค่ยกถังที่ทำไว้ เตรียมถวายจริงๆ ไม่ใช่สังฆทานวัตถุ สิ่งของชิ้นเดียว แต่น้อมไปที่พระสงฆ์ ถือเป็นสังฆทานทั้งสิ้น โดยไม่น้อมใจไปองค์ใดองค์หนึ่ง และทำด้วยปัญญา ให้เชื่อในกรรมและผลของกรรม กระทำด้วยปัญญาที่เป็นกุศล ช่วยรักษาโรคได้ ที่ดีกว่านี้คือ การสวดมนต์นั่งสมาธิ ที่ดีกว่านี้ก็คือ การเจริญวิปัสสนา ซึ่งเป็นกุศลที่สูงสุด ที่กุศลมีคำใช้แทนอีกอย่างหนึ่งคือ อานามยะหรืออนามัย ที่เราคิดว่าเป็นภาษาไทย แต่จริงๆแล้วเป็นภาษาบาลี อนามัยแปลว่าไม่มีโรค กุศลแปลว่าไม่มีโรค แต่ถ้ากุศลที่เกิดสูงจริงๆ คำว่าไม่มีโรคในกุศล คือมรรคกุศล เป็นกุศลที่ไม่มีโรคอย่างหมดจด และโรคที่ละเอียดที่สุดคือโรคกิเลส โรคในร่างกายไม่ถือว่าเป็นโรคที่ละเอียดหรือรักษายาก โรคที่รักษายากคือกิเลส โดยกุศลสามารถรักษาโรคที่ละเอียดสุดๆได้คือกิเลส แต่โรคธรรมดาเพียงแค่ใช้ปัญญา วิริยะ ใช้กุศลบางอย่างเข้าช่วย โรคธรรมดาก็สามารถรักษาให้หายได้ มีโรคน้อย มีโรคมาก ขึ้นอยู่กับว่าเราได้เบียดเบียนสัตว์หรือไม่ อีกอย่างหนึ่ง คือการกัดปลา เอาปลากัดมากัดกัน นอกจากนี้มีอะไรอีกล่ะ การดูชกมวย เป็นการเบียดเบียนมนุษย์ ตอนชกชนะ เกิดโสมนัสพอ ผลกรรมส่งผล ปวดหัว โดยที่หาสาเหตุไม่เจอ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยเสวยพระชาติเป็นชาวประมง ไม่เคยฆ่าปลาแม้แต่ตัวเดียว คนงานที่อยู่ในบ้านฆ่า วันหนึ่ง นางดูคนงานทุบหัวปลา เห็นแล้วรู้สึกดีใจ ส่งหนให้พระชาติสุดท้าย ท่านปวดพระเศียร แล้วหาสาเหตุไม่เจอ หมอชีวกมีความชำนาญในการแพทย์ ตรวจหาสาเหตุเกิดโรคก็หา พระองค์จึงแสดงธรรมแก่หมอชีวกว่า ที่หาไม่เจอเพราะไม่ใช่โรค ที่เกิดจากอุตุหรืออาหาร แต่เป็นโรคที่เกิดจากกรรมของตถาคตเอง เพราะชาติก่อนเป็นเช่นนี้เลย ทำให้ปวดพระเศียร นี่คือเศษกรรม ฉะนั้นเกมกีฬาที่ทรมาน ถ้าเราไม่ดูจะดีที่สุด แต่ถ้าอยากดูก็ต้องพิจารณาดูคนอื่นทรมานก็สนุกอยู่ แต่พอผลของกรรมส่งผล มันหาสาเหตุของโรคไม่เจอ ยิ่งเป็นผู้ที่จัดหาการแข่งขัน กรรมจะหนักกว่าหลายเท่า การทำบุญทำกุศลด้วยจิตที่โกรธหรือโกรธอยู่ในใจ โกรธที่ไปเผาผลาญผู้อื่น โกรธจนน้ำตาตกใน โกรธรุนแรงนั้นไม่ดี ฉะนั้นการร้องไห้เสียใจ เศร้า อาย ขัดเคือง เป็นลักษณะของโทสะจิต บางครั้ง ญาติเสียชีวิตเราต้องร้องไห้ จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลได้หรือไม่ คงไม่ได้ตอนร้องไห้จิตเป็นโทสะ ตอนกรวดน้ำต้องหยุดร้อง ให้จิตเป็นกุศล เอากุศลและจิตส่งอุทิศให้กับผู้วายชน ในขณะที่ร้องไห้อยู่อย่ากรวดน้ำ เพราะร้องไห้ตอนนั้นจิตเป็นโทสะ โทสะแบบนี้ทำให้น้ำตาไหล คำว่าโทสะอย่าคิดว่าต้องไปอาฆาตผู้อื่น พยาบาทผู้อื่น เศร้าใจ เศร้าเสีย ร้องไห้ เป็นอาการโทสะจิตทั้งหมด การทำกรรมตรงนี้ทำให้ผิวพรรณไม่ผุดพอง อยากให้ผิวพรรณผุดพอง อยากความโกรธเกิดขึ้น ผิวพรรณจะดีน่าเลื่อมใส ถ้าเป็นพระก็จะดึงผู้ฟังธรรมได้ง่าย เมื่อเห็นรูปร่างสมสัดส่วน ก็จะเกิดเลื่อมใสอยากฟังเทศน์ หรือจะดึงด้วยเสียงธรรมะ หรือจากการประพฤติปฏิบัติ บุคคลบางคนทำไมมียศมากยศน้อย บางคนทุกคนต้องการมียศ บางคนขยัน ทำงานก็มีดี แต่ยศไม่ขึ้น บางคนงานทำไม่ค่อยเป็นน้ำเป็นเนื้อ แต่ยศขึ้นเอาขึ้นเอา ก็มีสาเหตุอยู่ก็คือ คนที่มีจิตใจริษยามุ่งร้าย ผูกใจอิจฉา ในลาภสักการะ การเคารพบูชาการไหว้ การนับถือของบุคคล จะทำให้เป็นคนมียศศักดิ์น้อย จะขยันแค่ไหน ในชาติปัจจุบัน แต่เห็นผู้อื่นได้ยศได้ตำแหน่ง หรือเห็นผู้อื่นได้ลาภสักการะ หรือร่ำรวย ไม่สามารถทำให้ใจได้เกิดอิจฉาริษยา ความอิจฉาเหล่านี้ จะทำให้เป็นคนที่มียศศักดิ์น้อย ถ้าอยากมียศศักดิ์มากจะทำอย่างไร ก็ต้องทำความเคารพกับผู้อื่น แสดงมุทิตา โดยเมื่อเห็นใครได้ตำแหน่งสูงขึ้น ก็ขอให้แสดงน้ำใจในการยินดีที่เขาได้ยศได้ตำแหน่งสูง